สวัสดีค่ะทุกทุกท่านคะขอต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวย ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยด้วยนะคะ และที่สำคัญสำหรับท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้า ก็ฝากกดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่สามเอาไว้ด้วยค่ะ เพราะท่านจะได้เป็นคนแรกนะคะที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวย และท่านจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีมังกรทุกท่านคะ จะมีเรื่องคาดไม่ถึงเกี่ยวกับอะไรเกิดขึ้นกับท่าน เป็นเรื่องไม่ดีหรือว่าเป็นเรื่องที่ดี มารับฟังกันได้เลยนะคะ ในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบหก ธันวาคมนี้ ดวงชะตาของท่านเป็นยังไงกันบ้างนั่นเองค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่เกิดในช่วงวันที่ สิบหก อ่าสำหรับท่านใดนะคะที่เกิดในช่วงที่ สิบหก กุมภาอ่าสิบหก มกราถึงวันที่ สิบสอง กุมภาขออภัยนะคะ สิบหก มกราถึงวันที่ สิบสอง กุมภา ท่านสามารถรับฟังคลิปนี้ได้เลยค่ะ อืม เมินๆงงๆขออภัยนะคะ ชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่านคะสำหรับคลิปนี้จะบอกทุกเรื่องให้ท่านได้รับทราบล่วงหน้าสำหรับในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ อันดับแรกในเรื่องของการงาน ชาวลัคนาราศีมังกร ช่วงนี้ท่านจะมีการติดต่อกับผู้คนเพิ่มมากขึ้น จะมีคนติดต่อท่านเข้ามา โดยเฉพาะคนที่อยู่ทางไกล คนที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดนนะคะ หรือไม่ก็อาจจะมีการติดต่อกับคนอื่นๆ ผ่านโลกโซเชียลออนไลน์บ่อยขึ้น ท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการติดต่อประสานงานในช่วงครึ่งเดือนแรก หรือท่านใดที่ กำลังยุ่งๆเรื่องเอกสารในช่วงครึ่งเดือนแรกไม่ค่อยได้อยู่นิ่งๆแน่นอนนะคะ จะมีการเดินทางเป็นระยะระยะ แต่ข้อดีก็คือว่าท่านมักจะเจอคนดีๆ การติดต่อกับผู้คนในเรื่องสำคัญในโดยเฉพาะเกี่ยวกับงานของท่านมักจะประสบความสำเร็จ คนให้การร่วมมือดีนะคะ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีปัญหามากเกี่ยวกับคนรอบข้าง ท่านจะมีความรู้สึกว่าท่านสบายใจเกี่ยวกับคนรอบข้างมากขึ้น เอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากใครก็ค่อนข้างที่จะ ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดี แต่ต้องทำใจนิดนึงนะคะ เพราะว่าช่วงนี้มันก็อาจจะมีเรื่องราวที่ท่านไม่อยากเห็นไม่อยากได้ยินอยู่บ้าง ฉะนั้นทำใจให้เป็นกลางไม่ต้องรับฟังในสิ่งที่ไม่ดีนะคะ เห็นอะไรที่ไม่ถูกต้องก็ไม่ต้องไปสนใจ ก้มหน้าก้มตาทำงานในความรับผิดชอบของเราให้ดี งานของท่านจะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงาน ท่านจะได้ร่วมงานกับเพื่อนร่วมงานคนใหม่ หรือว่าจะได้รู้จักคนใหม่ๆเพิ่มขึ้น บางท่านบรรยากาศภายในที่ทำงานเปลี่ยนไป หรือไม่ก็ บางท่านนะคะ การที่ท่านติดต่อกับผู้คน ท่านก็จะได้เดินทางไปยังสถานที่แปลกใหม่แปลกหูแปลกตา ไปแล้วสดชื่นได้รับพลังบวก ได้ไอเดียในการทำงานเพิ่มขึ้น และที่สำคัญท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการให้ความช่วยเหลือคนอื่นนะคะ อาจจะเป็นทนาย รับให้คำปรึกษารับแก้ไขปัญหา ต่างๆนะคะ งานแก้งานซ่อม โอ้ช่วงนี้งานของท่านเข้ามาดีนะคะ เตรียมตัวรับมือกับงานให้ดีๆ ชาวลัคนาราศีมังกร ในช่วงครึ่งเดือนแรกท่านจะได้ช่วยเหลือคนรอบข้างค่อนข้างที่จะเยอะ คนจะนึกถึงท่านนะคะ และคนที่เข้ามาส่วนใหญ่ก็จะมาขอความช่วยเหลือจากท่านด้วย แต่ท่านก็เต็มใจช่วยนะ ท่านเป็นคนที่จิตใจดีชอบช่วยเหลือผู้อื่น น้อยเรื่องที่ท่านจะมีความรู้สึกว่าไม่อยากจะช่วยนะคะ ชาวลัคนาราศีมังกรท่านเป็นคนที่จิตใจดี นะคะ เป็นโดยเฉพาะช่วงนี้จะได้รับโอกาสดีๆ มีคนหยิบยื่นโอกาสให้ท่านในเรื่องของการงาน งานบางอย่างไม่คิดว่าจะได้ทำกลับได้ทำ เพราะว่าเป็นงานที่ค่อนข้างที่จะสำคัญ ท่านคงคิดว่าโอ้คนอื่นคงเอาไปกินแล้วล่ะงานนี้ แต่สุดท้ายแล้วท่านจะได้ทำนะคะ มันจะมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับงานเข้ามา บางท่านได้งานแบบไม่คาดฝันด้วยในช่วงระยะเวลานี้ ท่านใดที่ตกงานรองาน ว่างงานอยู่มีโอกาสได้งานแบบปุบปับฉับพลัน หรือแม้แต่ท่านใดที่รับงานอิสระฟรีแลนซ์ก็มีโอกาสได้งานแบบปุบปับฉับพลัน อยู่ๆก็มีลูกค้ารายใหญ่เข้ามาจ้างงานนะคะ เพราะว่าท่านเป็นคนที่มีชื่อเสียงนะ เป็นคนที่ ตั้งใจทำงานผลงานออกมาดี คนชื่นชมคนเองก็จับจ้องมาที่ตัวท่านด้วยเช่นเดียวกัน การงานมีปัญหาแต่ท่านจะแก้ไขได้นะคะ อย่าประมาทก็พอในช่วงระยะเวลานี้ การทำงานต้องละเอียดรอบคอบและรัดกุมให้มากๆ สำหรับในเรื่องของการเงินท่านจะมีโชคลาภด้านการเงินนะคะ การเงินนี่ก็แปลกเหมือนงานเลย เงินบางอย่างไม่คิดว่าจะได้กลับได้ ท่านมีดวงได้เงินพิเศษ มีโอกาสได้หยิบจับเงินก้อนโต บางคนอยู่ๆก็มีคนให้เงิน พนักงานบริษัทถ้ากำลังลุ้นอะไรเกี่ยวกับการเงินอยู่นะคะ รอคอยคำตอบเกี่ยวกับการเงินบอกได้เลยว่าเข้ามาแน่นอนและจะเป็นข่าวดี บางท่านนะคะ มีเซอร์ไพรส์เรื่องการเงินด้วยนะ เงินที่ไม่คิดว่าจะได้กลับได้มาเฉยเลยนะคะ การเงินของชาวลัคนาราศีมังกรในช่วงครึ่งเดือนแรก หนึ่งถึงสิบหก ธันวาคม อยู่ในช่วงที่เงินเข้ามาดีมาก ฉะนั้นท่านจะต้องวางแผนการใช้เงินให้ดีๆ ต่อให้ท่านมีงานประจำเพียงช่องทางเดียวรับราชการเพียงอย่างเดียว ก็จะมีคนให้เงิน แต่จะได้แต่จะให้ในรูปแบบของงานคนช่วยเหลือหรือว่าให้ด้วยเสน่หา มันจะมีคำว่าได้เงินเกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ ค่าใช้จ่ายท่านจะหมดเงินไปกับการเดินทาง การติดต่อผู้คนบางท่านอาจจะได้ใช้จ่ายเงินไปกับงาน ได้ใช้จ่ายเงินไปกับรถยวดยานพาหนะ หรือไม่ก็ค่าใช้จ่ายภายในบ้านบางอย่างจะสูงขึ้น อ่าอยู่ๆก็มีข้าวของเครื่องใช้พังโดยที่ท่านไม่ทราบล่วงหน้านะคะ อยู่ๆหม้อหุงข้าวใช้อยู่ดีๆไม่ดีด <laughs> ไม่เด้ง ต้องซื้อใหม่ละ เพราะว่าสมัยนี้ซ่อมไม่ซ่อมไม่คุ้มซื้อใหม่อย่างเดียวนะคะ หรือไม่ก็อ้าวหลอดไฟขาดก๊อกน้ำ เสียอะไรทำนองนี้นะคะ จะมีเหตุการณ์ให้ต้องใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องราวภายในบ้านเพิ่มขึ้น ค่าใช้จ่ายภายในครอบครัวจะเพิ่มขึ้น แต่โดยภาพรวมแล้วไม่น่าเป็นห่วง เพราะยังไงซะท่านก็หมุนเงินได้ ช่วงนี้รายรับเข้ามาดี แต่อย่าประมาท ให้ระมัดระวังนิดนึงเรื่องการช่วยเหลือคนอื่นนะคะ อย่าใจดีกับคนมากนัก ท่านเป็นคนที่ จะเป็นคนที่ใจอ่อนขี้สงสาร จะว่าใจอ่อนก็ไม่ใช่นะคะ ท่านเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นน่ะ อืม ใจอ่อนขี้สงสารนั่นแหละเนาะ อืม ถ้าเราไม่ใจอ่อนเราก็ไม่ช่วยคนเนาะ ท่านเป็นคนที่จิตใจดีนะคะ เอาแบบนี้แล้วกัน เป็นผู้ที่ ค่อนข้างที่จะเป็นผู้ใหญ่ เห็นใครลำบากไม่ได้ ต่อให้เขาไม่ขอความช่วยเหลือ ถ้าเป็นคนที่ท่านสนิทสนมคนที่ท่านไว้ใจ ท่านก็จะยื่นมือเข้าไปช่วยเขา ฉะนั้นช่วงนี้ก็ให้ช่วยอย่างมีสตินะคะ โดยภาพรวมการเงินหมุนเงินได้หมุนเงินคล่องแน่นอนนะคะ อยากจะได้เงินจากตรงไหน โอกาสสูงมากที่ท่านจะได้มา อยากขอกู้ขอยืมจากใคร อยากจะทำเรื่องขอกู้ยืมเงินกับสถาบันการเงิน ยื่นเรื่องได้เลยจะประสบความสำเร็จนะคะ ช่วงนี้การเงินถือว่าเด่นมากนะคะ แนะนำแล้วนะ ลองนำไปปฏิบัติและปรับใช้กับตัวท่านดูนะคะ โดยเฉพาะท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูดเด่นมาก ในเรื่องของความรักความรักสำหรับคนโสด ความรักสำหรับคนโสดช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงที่ท่านนั้น มีความรักแบบบางท่านก็อาจจะเบื่อหน่ายความรัก ไม่อยากมีความรักหรือไม่ก็ยังไม่ลืมรักครั้งเก่านะคะ อกหักมาหมาดๆ ส่งผลให้ท่านนั้นใช้ชีวิตกับเพื่อน หรือคนในครอบครัวซะเป็นส่วนใหญ่ มีความสุขกับคนรอบข้าง นะคะ ปิดกั้นหัวใจตัวเองน่าดู สำหรับท่านใดที่มีคู่และแต่งงานแล้ว ช่วงนี้ท่านและคู่ครองค่อนข้างที่จะมีความสุข จะได้พาครอบครัวเดินทางไปนั่นมานี่นะคะ มีข่าวดีๆเกิดขึ้นภายในครอบครัว แต่ว่าท่านจะได้ช่วยเหลือใครบางคนภายในครอบครัว อาจจะเป็นบุตรหลานบริวารหรือไม่ก็ญาติพี่น้องนะคะ ช่วงนี้ ชาวลัคนาราศีมังกรช่วงนี้ต้องขอเรียนตามตรงนะคะ ท่านเป็นเดอะแบกนะเนี่ย ทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัว แต่ก็ถือว่าไม่ไม่ไม่เกินความสามารถของท่านนะคะ ในเรื่องของสุขภาพสุขภาพไม่มีปัญหา ร่างกายแข็งแรงดีค่ะ ช่วงนี้ อืม แต่ยังไงก็อย่าประมาท เพราะว่าท่านค่อนข้างที่จะยุ่ง ทำงานหนัก ทำงานเยอะ ดูแลสุขภาพให้ดีๆนะคะ พักผ่อนให้เพียงพอ ขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่าน โชคดีมีความสุขค่ะ กราบขอบพระคุณทุกๆการติดตาม เจอกันใหม่คลิปหน้า ทำอะไรอย่าประมาทนะคะ โดยเฉพาะการช่วยเหลือคนอื่นทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัว สวัสดีค่ะ